กวางดาวด้วยเหรอ น่ารัก
ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับแมวน้ำทั้งสองตัวของเรานะครับผมมาพร้อมกับพี่ครูฝึกสองท่านด้วยกัน ก่อนที่เราจะโชว์ความสามารถของแมวน้ำเดี๋ยวขอแนะนำแมวน้ำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันก่อนนะครับเพราะว่าสองตัวนี้เดินทางมาจากสองทวีปเป็นสองสายพันธุ์เลยทีเดียว เริ่มจากซ้ายมือของท่านผู้ชมอยู่แท่นสีเหลืองตัวใหญ่เบ้อเริ่มตัวนี้เลยนะครับเป็นแมวน้ำเพศผู้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมเขาเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือ South African Fur Seal ครับหรือ Cape Fur Seal นั่นเองเขามีนามว่าติ๊กนะครับผมและพี่ครูฝึกคือคาเบ ติ๊กนะครับเป็นแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับส่วนทางขวามือครับนี่จิ๋วแต่แจ๋วครับผมตัวนี้อายุน้อยกว่าติ๊กครับอายุ สิบ ปีเท่านั้นเป็นเพศผู้เหมือนกันนะครับแต่เป็นสายพันธุ์อเมริกาใต้หรือ South American Fur Seal นะครับตรงมาจากอุรุกวัยเลยเขามีชื่อว่าซีซ่านะครับผมและพี่ครูฝึกคือกระต่ายนะครับสมาย ซีซ่านะครับจากทวีปอเมริกาใต้นะครับเอาละรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันไปแล้วครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับทางด้านติ๊กขอโชว์กันเลย พี่ครูฝึกนะครับมีอุปกรณ์นะครับเป็นลูกกอล์ฟเล็กๆสีขาวๆหนึ่งลูกครับโยนลงไปในน้ำมาดูว่าติ๊กดำน้ำไปเอาลูกกอล์ฟมาคืนได้ไหมมองที่จอก็ได้นะครับโดยที่ธรรมชาติแล้วแมวน้ำดำน้ำได้ลึกเป็นร้อยเมตรเลยครับเพื่อไปหาอาหารในทะเลกั้นหายใจได้นาน หกถึงแปด นาทีนะครับสระน้ำของเราลึก สี่ เมตรครับติ๊กบอกแค่นี้แป๊บเดียวครับเห็นแต่เงาดำๆกลับมาแล้วขึ้นมาแล้วครับนี่ มีลูกกอล์ฟสีขาวๆอยู่ที่ปลายจมูกของเขาด้วยค่อยๆประคับประคองครับพยายามจะเอาขึ้นแท่นแล้วก็คืนให้พี่กุ๊กฝึกเรียบร้อยครับไม่มีปัญหา สบายมากเลยครับกับความลึกสี่เมตรนะครับแหมแมวน้ำดำน้ำได้เป็นร้อยเมตรเลย มาทางด้านซีซ่าบ้างครับขอโชว์เรื่องดวงตาบ้างดีกว่าท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าแมวน้ำทั้งสองสายพันธุ์ดวงตากลมโตแต่สายตาดีหรือสายตาสั้น เดี๋ยวพี่ครูฝึกมีห่วงจะโยนมาทีละห่วงให้ซีซ่ารับโดยเอาคล้องใส่คอนะครับว่าจะรับได้ทั้งห้าห่วงหรือเปล่าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับห่วงที่หนึ่งครับหมุนติ้ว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 โอ้ไกลไปเลยครับห่วงที่สองโอ้โหยังได้อยู่ห่วงที่สามครับโดนจมูกไม่เป็นไรหยิบใส่เองก็ได้ พยายามเทครับเอาใส่คอเองห่วงที่สี่ครับผมอย่าให้พลาดซีซ่าห่วงสุดท้ายไปไหนแล้วครับนี่โอ้โห ไม่ยอมพลาดเลยครับผม วิ่งไปรับด้วยแต่ว่าแมวน้ำมองเห็นชัดเจนนะครับแหมสายตาดีเหมือนขนาดดวงตาที่กลมโตของเขาเลย มาทางด้านติ๊กอีกสักรอบครับติ๊กบอกขอมั่งมีเหมือนกันห่วงของติ๊กทั้งใหญ่ๆแล้วก็เยอะๆด้วยครับนี่พี่กูฝึกหยิบมาแล้ว แต่ไม่ได้ให้มารับห่วงแล้วครับเดี๋ยวคราวนี้ติ๊กจะมาโชว์พฤติกรรมในการกระโดดนะครับโดยให้กระโดดลอดห่วงนะครับผม Free jumping นะครับอ่ามาดูกันครับว่าแมวน้ำจะสามารถกระโดดบังคับทิศทางให้ลอดห่วงที่พี่กูฝึกถืออยู่ได้หรือไม่แมวน้ำไม่สามารถกระโดดอยู่บนบกได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนระยางเป็นครีบหมดแล้วไม่มีข้อเข่าข้อเท้าจะมีตัวกระโดดเหมือนสุนัขเหมือนแมวบ้านเรานะครับ กระโดดได้เฉพาะอยู่ในน้ำติ๊กจะกระโดดลอดห่วงได้หรือไม่รอบแรกหนึ่งห่วงครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เอาละครับติ๊กลงน้ำไปแล้วดูที่ห่วงของพี่กูฝึกให้ดีนะครับจะรอดได้หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวซีซ่าเดี๋ยว ไม่ได้โดนห่วงอะไรเลยครับผม เอาใหม่ครับเอาใหม่ติ๊กบอกเส้นยึดไปหน่อยครับอากาศมันเย็น เล็งไม่ถูกครับผม ขออีกทีหนึ่งติ๊กผมเอาอีกทีหนึ่งนะเตรียมตัวให้ดี one two three แหมต้องใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษสักหน่อยก็แล้วครับมาดูกันว่าคราวนี้ติ๊กจะรอดได้หรือไม่ ได้อยู่ครับได้อยู่ แล้วหนึ่งสองสาม เก้าห่วงครับดูให้ดีครับจะรอดหรือจะล่วง เอาลงมาหน่อยครับอันนั้นห้อยเก็บไว้เฉยๆของจริงครับนี่ระดับประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับผม เท่าๆกับศีรษะของผู้ใหญ่เราเลย ดูให้ดีนะครับว่าซีซ่าตัวเล็กนิดเดียวเขาจะกระโดดแตกลูกบอลลูกนี้ถึงหรือเปล่าเตรียมตัวนะซีซ่าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม let's go ไปแล้วครับแล้วพบกันเลย ถ่ายรูปทันครั้งที่สองครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม let's go ไปแล้วครับครั้งนี้จะถึงไหม เกือบจะงับลูกบอลแตกเลยครับซีซ่าโชว์ท่าแข็งแรง ยกทั้งตัวได้สองซีซ่าครับอย่างกับท่าผมสูงของคนเราเลยเห็นไหมครับกล้ามเนื้อกระดูกที่แบนๆเล็กๆแต่ว่าแข็งแรงมากเลยนะครับยกทั้งตัวได้ด้วยครับนี่โอ้โหยังกับยิมนาสติกเลยแต่บางท่านอาจจะสงสัยให้ซีซ่าทำเพราะว่าตัวเบาใช่ไหม แล้วติ๊กจะทำได้หรือเปล่าถามเจ้าตัวดูครับติ๊กนายรับปึกกว่าซีซ่าเห็นท่าเขาทำไหมทำได้ไหม ไม่ไหวติ๊กบอกเลยเอาดีๆติ๊กทำได้หรือเปล่า ไม่เอาครับติ๊กบอกแง้มก็คืออ๋อไม่ใช่ ติ๊กส่ายหัวติ๊กบอกว่าไม่มีปัญหาถ้าอย่างนั้นครับโชว์ให้นักท่องเที่ยวเขาดูหน่อยว่าตัวใหญ่ก็แข็งแรงนะติ๊กพร้อมแล้วหนึ่งสองสามติ๊กแข็งแรง เรียบร้อยเลย ยังอีกแล้วซีซ่าเราล้อเล่นครับแหมติ๊กเขาบอกว่าจะตั้งหลักเฉยๆของจริงเขาจะโชว์อยู่บนพื้นครับนี่ไม่ใช่ยกอย่างเดียวก็เล่นด้วยโอ้โห ขึ้นนอนขึ้นนอน ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจว่าตัวผู้ใหญ่จะเชื่องช้าเทอะทะไม่ใช่นะครับแมวน้ำเพศผู้ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแข็งแรงเพราะว่าเขาต้องแข่งกันเป็นจ่าฝูงคอยปกครองเพศเมียหรือว่าป้องกันอาณาเขตนั่นเองนะครับแต่ความแข็งแรงไม่ได้เฉพาะสายเลือดเท่านั้นครับการออกกำลังกายทุกวันสุขภาพแข็งแรงและไม่เป็นหวัดด้วยนี่มาดูกันแมวน้ำเทพลีลาครับฮูลาฮูปนั่นเองน้องๆหนูๆเคยเล่นกันใช่ไหมครับโยกด้วยเอวแต่แมวน้ำไม่มีเอวเขาจะเล่นยังไงครับไปดูพร้อมๆกันเลยเอาก่อนอื่นดนตรีมันๆมาหน่อย อียะเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ครับแม่ยกที่ลำคอซะเลยไม่มีเอวก็ช่างมัน รู้ว่าอยากตัวอะไร ดูครับดูครับแม่คอของแมวน้ำมีลักษณะพิเศษที่ยืดหยุ่นได้นะครับทำให้โยกได้เหมือนเอวของเราเลย นี่แต่ละตัวครับแม่ไม่ยอมกันเลยครับ น้องๆหนูๆครับพี่ติ๊กวอร์มก่อนเลยยืดกล้ามเนื้อไปในตัวด้วยให้เอวแข็งแรงปกปักยืดแขนไปในตัวด้วยครับเนี่ย ให้รู้ซะบ้างใครแข็งแกร่งที่สุดซีซ่าบอกมีท่าวอร์มเหมือนกันแข็งแรงอาจจะไม่สู้แต่ท่าวอร์มบ่งบอกถึงความพลิ้วไหวยืดกล้ามเนื้อหมุนตัวครับนี่คล่องตัวสูงเลยนี่โชว์เหมือนกัน ว้าวหมดแรงนะครับโอ้ มีหัวซะงั้นโชว์เอา ไหวหรือเปล่าโอ้ไหวอยู่แหมแค่นอนพักเฉยๆอ่ะท่านผู้ช น้องๆหนูชอบตัวไหนเชียร์ดังๆนะครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลย แมวน้ำว่ายน้ำได้เร็ว ยี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในธรรมชาตินะครับใครจะเร็วกว่ากันขึ้นมาแล้วครับโอ้โหซีซ่าหลบอยู่นิ่งๆใครส่งก่อนซีซ่าส่งลงไป เฮ้ยแพ้แพ้ติ๊กแพ้ แพ้ คราวนี้จะให้ติ๊กลองชูตลูกบอลให้ลงห่วงเหมือนกับชูตบาสเลยนะครับมาดูว่าแมวน้ำจะเล็งแม่นๆได้หรือเปล่าแต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมต้องทราบก่อนว่าดวงตาแมวน้ำมองเห็นไม่เหมือนมนุษย์เรานะครับเขาเห็นแค่สีออกเทาอมม่วงเท่านั้นหรือว่าตาบอดสีครับผม เป็นธรรมชาติของเขานะครับไม่ได้พิการนะมาดูว่าสายตาอย่างนี้จะแม่นหรือเปล่าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย ไปเก็บลูกบอลมาจากในน้ำก่อนครับจะได้เลี้ยงมาแล้วก็เล็งมาด้วยครับมาเลยติ๊กดูให้ดีค่อยๆเลี้ยงประคับประคองมาด้วยหนวดและจมูกมาเหมือนเดิมขึ้นมาแล้วครับเล็งดีๆแล้วก็ชูด เชือดลงไป ซีซ่าบอกว่าฟุกหรือเปล่าพี่ติ๊กลูกเดียวมันไม่น่าเชื่อถือขออีกสักลูกหน่อยครับจะได้ดูของจริงลูกที่สองพร้อมแล้วเริ่มได้เลย โดนสบประมาทไปอย่างนั้นติ๊กบอกยอมได้ไงครับเดี๋ยวจัดให้ดูว่าของจริงไม่ได้ฟุกครับมาแล้วครับอีกรอบหนึ่งใจเย็นๆค่อยๆประคับประคองมาขึ้นมาได้แล้วคราวนี้เล็งดีๆนะติ๊กแล้วก็ชูดเอ้ยลงไป บอลได้เลยซีซ่า ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สามครับ ลูกที่สี่โอ้โหลูกที่ห้ายังไหวอยู่ลูกที่หกกลับมาครับย้อนกลับมาเป็นยังไงหมดแรงแผ่วไปไหมแล้วก็ลูกสุดท้ายเรียบร้อย รวดเดียวจบเลยแหมสุดยอดจริงๆความสามารถนี้แสดงให้เห็นว่าแมวน้ำสามารถยกผู้ชายเขาเล่นกันคุยกันคืออะไรเวทดัมเบลเฮ้ยไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ ชอบเล่นตุ๊กตาครับตัวใหญ่ใจดีสายหวานของเราเดี๋ยวใครอยากมาให้รางวัลอยากใกล้ชิดถ่ายรูปใกล้ก็เชิญได้เลยแต่ตอนนี้ติ๊กขอโชว์ก่อนว่าไม่ใช่ลูกบอลทรงกลมเท่านั้นที่แขนและจมูกประคับประคองได้ลองเป็นตุ๊กตาทรงสูงแล้วให้สมดุลกันด้วยครับติ๊กจะพาน้องตุ๊กตาลงน้ำตรงท่าเรือครับเอาดูซิจะได้หรือเปล่าไปแล้ว ดูให้ดีน้องตุ๊กตายืนโบกไม้โบกมือให้น้องๆหนูด้วยนะครับแหมแต่ว่ายืนขาเก่งนิ้วหยิกติดมาเลยครับสงสัยกลัวตกน้ำไม่ต้องเกรงเยอะเดี๋ยวเป็นตะคริวเหลือด่านสุดท้ายแล้วครับติ๊กจะพาขึ้นแท่นใช่ไหมหัวสัตว์หัวคอนอยู่เสร็จแล้วคืนนี้พี่ปุ๊บเรียบร้อยครับไม่มีปัญหา เออน้องตุ๊กตาไม่เกี่ยวน้ำไม่จบเลยนี่ครับของชอบพี่ติ๊กเขา เอาละครับความสามารถของติ๊กนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถสุดท้ายแล้วนะครับผม
ว้าว ขึ้นไปแล้วน้องกวิน สกายวอล์กในสวนสัตว์ขอนแก่น นี่ข้างล่างเป็น บาย บาย นี่ สูงสิบแปดเมตรนะ ว้าวที่แม่อยู่ นี่ม้าลายนกกระจอกเทศ วิวจากด้านบนนะ ข้างล่างมียีราฟด้วย มีคนให้อาหารเต็มเลย แม่อยู่สูงจากข้างล่างสิบแปดเมตรเลย นู่นน้องกวินกับพี่เวียงพิงเดินไปถึงนู่นหรอก นี่น่ากลัว กลัวตกสกายวอล์กของจริงแล้วนะ เป็นกระจกหมดเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นตะข่าย โอ้ย น้องกวินไม่กลัวเลยเหรอ แม่กลัวมาก <laughs> ดูพี่เวียงพิงดิ แม่กลัว ดูข้างล่างดิ แม่ไม่ไป แม่อยู่ตรงนี้นะ ดูน้องกวินนี่ไม่กลัวเลย ก้มมองเลย พี่เวียงพิง ดูพี่เวียงพิง ช้างเยอะเลย ลูกปั้นช้าง ไปดูช้างตัวจริงกันดีกว่า ช้างเอเชีย มีอยู่ สองตัว ว้าว ควานช้างน้อยของเรานะ ขี่ลูกช้างกับพี่เวียงพิน นี่เด็กๆชอบมากจุดนี้ว้า